สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เรามีสุดหล่อมานำเสนอเพิ่มอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็น Yamaha YZF-R สิบห้า สีดำเงานะครับ ตัวนี้สีฮิตฮอตครับ หลายคนรอจับจองนะ คันนี้ก็วิ่งมาแค่ หกพัน กว่ากิโลนะครับ มาจากนครสวรรค์นะครับ คันนี้นะ ดูยาง เดี๋ยวจะพาชมรอบๆคันนะ คันนี้มีของแต่ง ถือว่าเยอะ แต่ว่าไม่ใช่ของแต่งหลักๆนะ หลักๆก็จะมีพวกที่เขาอยากได้กันก็จะมีท่อ มีอกสนามนะ แต่นี่ก็จะเป็นครอบสวิงอาร์มหลังเป็นลายคาร์บอนนะครับ อ่า แล้วก็วิงหน้านะ เพิ่งเคยเห็นนะครับ ลูกค้าใส่อย่างนี้มานะ เป็นของยี่ห้อนี้นะเพื่อนๆ โมโตซ่านะ นี่ ให้เห็นแบรนด์ด้วยนะ โมโตซ่าผมก็สั่งอะไรของเขาบ่อยมากเลยนะครับ อ่า สั่งบ่อยมาก แล้วก็ผมเพิ่มวิงสีแดงเข้าไปนะ ผมว่ามัน มันเข้ากันนะ ดูดิ ดูเส้นสายดูนี่ เส้นสายตัวนี้เชื่อมกับตรงนี้เนาะ เส้นสายข้างบนเชื่อมกับด้านบนอย่างเงี้ย ผมว่ามันเท่นะ ผมว่ามันแหวกแนวดี ปกติสีดำเขาใส่เขาใส่กันสีดำนะ แต่ผมใส่สีแดงนะนี่ นี่นี่ดูดู สวยไหมเนี่ย ดูด้านหน้าซะก่อน เพื่อนๆ โคตรหล่อ <laughs> วิงใต้ มีวิงใต้ไฟพร้อมกับวิงเลดด้านด้านข้างนะครับ นี่ เดี๋ยวไฟเลี้ยวแต่ง เดี๋ยวไฟเลี้ยวหน้าคู่หน้าแล้วผมจะใส่ไฟเลี้ยวแต่งหยดน้ำให้นะ พอดีสั่งของยังไม่มานะครับ แต่ผมอยากจะขายละ ผมจะถ่ายรูปลงขาย ถ่ายคลิปลงขายละ คันนี้นี่นี่มีข้อเฟรมด้วยนะ การ์ดแฮนด์มือคลัตช์มือเบรกเป็นของ อาร์ ซี บี นะครับ ไอ้ตัวหล่อตู้ปลาตัวหล่อ มีที่วางโทรศัพท์ด้วยนะครับ ท้ายสั้นก็มีให้เบาะเย็บใหม่นะครับ ทั้ง ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้ที่ซ้อนนะครับ รถสะอาด รถสะอาดเอี่ยมอ่องนะครับ ดูดู มีไฟติดด้านด้านล่างด้วยนะ มีเล่นเล่นให้ชม นี่จะมีไฟสีแดงติดตรงนี้ สีน้ำเงินติดตรงนี้นะ อ่า มีลูกเล่น มีลูกเล่น ดูยางครับ ดูยาง ดูยางหลัง นี่หกพันโลแท้นะครับ นี่นี่ดูดู ดูจาน ดูดูจานข้างหลังนะครับ หกพันกิโลแท้สวยใสครับ สีดำเงาฮะ อ่า มีรูปภาพให้เห็นตั้งแต่วันไปรับรถมานะครับ นี่ ดูโซ่สเตอร์นะครับ ล้างให้สะอาดเอี่ยมอ่องนะครับ นี่ สีเคลือบเงาให้เรียบร้อยนะครับ ดูความสวยงาม ดูเครื่องยนต์นะ นี่ เครื่องยนต์เดิมสนิทนะครับ สีดำเงานะ พามาชมสต็อปเปอร์ซ้ายขวานะครับ นี่ ไม่เคยหักเคยงอเคยยุบ เคยบิดเคยเบี้ยวไม่เคยมีนะ นี่ ไม่มีนะครับ เดิมสนิทนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ ให้ดูกันชัดๆไปเลยนะ นี่ แล้วก็มาดูเลขไมล์กันเลยนะครับ หกพัน เท่าไหร่นะผมจำไม่ได้เหมือนกัน หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลยนะ เงียบกิ๊บ ผมบอกเลยว่าเงียบกิ๊บ นี่ ฟังใกล้ๆเลย ฟังใกล้ๆ ทางร้านมีบริการแต่งให้ฟรีนะครับ ไม่คิดค่าแรงนะ ลูกค้าจ่ายแต่ค่าอะไหล่มานะครับ เดี๋ยวทางร้านจะสั่งมาให้นะ เสียเท่าไหร่เราก็คุยกันเลยครับ ไม่มีการบวกเพิ่มใดๆทั้งสิ้น เช่นอย่างเช่นลูกค้าอยากดักได้ท่อใหม่เนาะ ชุดหนึ่งก็ประมาณพันสี่พันห้าอย่างเงี้ย รวมคอและรวมปลายเป็นคอบอมด้วยนะ อกสนามก็อยู่ประมาณ สองพัน นะครับ พร้อมใส่เลย เดี๋ยวผมใส่ให้นะ ใส่ไม่ยาก นี่ นี่ประมาณนี้ นี่ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ ผมตั้งราคาไว้ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้พร้อมส่งฟรีพร้อมโอนให้เลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด มีทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะ ภาษีจะเป็นปัจจุบันทุกคันนะครับ จะเป็น สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทุกคันนะครับ ไม่มีการขาดต่อจดทะเบียนใหม่นะครับ นี่ หล่อหล่อผมบอกเลยว่าหล่อนี่ดูวิงวิงหน้าชัดๆ อือหือ อาร์ สิบห้า เอ็ม <laughs> นี่หล่อ ประมาณนี้ครับ ท่านใดสนใจสอบถามได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย